ได้เวลาตัดฟืนแล้วก็เก็บเข้าชั้นฟืนค่ะจำได้ไหมคะคลิปเมื่อวันก่อนที่ลงคลิปไปว่าตะเวนหาซื้อฟืนทั่วเมืองเลยนะคะ วันนี้ได้เวลาจัดเก็บตัดฟืนให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ จะได้ง่ายต่อการใส่ชั้นจัดเรียงในชั้นแล้วก็ง่ายต่อการเอาเข้าบ้านเวลาไปจุดที่เตาผิงเนาะ อันนี้วันนี้อากาศหนาวมากค่ะ ทั้งหนาวทั้งลมแรงเลยนะคะ แฟนก็นึกขยันอะไรไม่รู้ชวนมาตัดวันนี้ซะด้วยสิ คือเขาบอกว่าต่างชาติเป็นแบบ เป็นคนที่เขาค่อนข้างเคร่งต่อเรื่อง safety first จริงๆนะคะ เห็นไหม เขาต้องสวมรองเท้า safety ใส่ถุงมือใส่แว่นตาแบบนี้เป๊ะเลยนะ แล้วก็โดนดุไปแล้วนะคะ ตอนขนไม้ไม่ใส่ถุงมือนะคะ ต้องมากลับใส่ถุงมือด้วยเห็นไหม คือชิ้นใหญ่มากเดินชนเสาหลายรอบเลยค่ะ ก็ช่วยแกอย่างเต็มที่เนาะ เพราะว่าแบบมันต้องช่วยกันค่ะ ไม้คือชิ้นหนึ่งก็หนักเลย ไม้ส่วนใหญ่เป็นไม้ยูคาค่ะ เพราะว่ามันจะติดไฟง่ายค่ะ แล้วก็เป็นไม้ที่หาง่ายมากๆที่นี่เลย เพราะว่าที่นี่ส่วนใหญ่มีแต่ต้นยูคาเนาะ อันนี้แกก็อยู่ระหว่างตัดฟืนนั่นเอง แอบถ่ายนิดนึง แกก็งงว่าเธอถ่ายอะไรของเธอนะจ๊ะ ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ยูคาทั้งหมดเลยค่ะ ราคาก็ เอ่อ ถือว่าไม่แพงเท่าไหร่ ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ หนึ่ง หนึ่งตักหรือว่าหนึ่งรถก็ประมาณ สองพัน ประมาณ สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อย ด้วยกันนะจ๊ะ อันนี้ก็ช่วยกันคนละไม้ละมือค่ะ จะได้เสร็จเร็วๆ เพราะว่าหนาวจริง หนาวจนแบบเย็นหูเลยค่ะ ต้องใส่หมวกไหมพรมปิดไว้นะคะ ไม่เช่นนั้นคือแบบอยู่ไม่ได้ ช่วยแกนานไม่ได้แน่ๆค่ะ เสื้อวันนี้ใส่สาม สามชั้นนะคะ เป็นเสื้อกันลมด้วยนะจ๊ะ หลังจากตัดตรงนี้นะคะ หลังจากที่ตัดฟืนตรงนี้นะคะ ก็จะเก็บทยอยเก็บใส่ที่ชั้นเก็บฟืนของแกค่ะ วันนี้ เอ่อ ไม่ใช่วันนี้ รอบนี้ปีนี้คือเราซื้อฟืนมาทั้งหมดประมาณสามครั้งแล้วนะคะ ประมาณสามครั้งแล้วนะ อันนี้เป็นจากครั้งล่าสุดค่ะ ที่ซื้อมาเนาะ เป็นเพื่อน เป็นเพื่อนแกด้วยค่ะ เป็นที่ซื้อมาด้วยค่ะ จะเป็นท่อนแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นฟืนที่แบบเราซื้อจากร้านเลย จากร้านจริงๆ เขาจะแบบเหมือนแบบ หั่นมาให้แล้ว ไม่ใช่หั่นสิ เขาจะเรียกอะไรนะ ผ่ามาให้แล้วค่ะ ซึ่งเราสามารถเก็บใส่ชั้นแบบนี้ได้เลยนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นเก็บฟืนของแกค่ะ จะเรียงลำดับความเก่าความใหม่ความแห้งของฟืนนั่นเองนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าฟืนไม่แห้งนี่คือเราจะเก็บไว้อีกชั้นหนึ่งนะคะ เพื่อว่าแบบมันจะได้แห้ง เพราะว่าถ้าปีเนี้ยมันจะไม่แห้งแน่ๆ ต้องใช้ปีหน้าเลยนะคะ เพราะว่าฟืนแบบมันเป็นอะไรที่แห้งยากมากๆในหน้าหนาวที่นี่ ที่นี่คือหนาวแล้วก็อากาศชื้นด้วยนะคะ อันนี้คืออยู่ระหว่างเตรียมแล้วก็เรียง เรียงใส่ชั้นแบบนี้เลย เรียงค่ะว่าชิ้นเล็กชิ้นใหญ่อะไรประมาณนี้ค่ะ จะได้ง่ายตอนขนเข้าบ้านตอนหยิบใช้นั่นเองนะจ๊ะ ยังไงคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม เดี๋ยววันหลังมีคลิปมาฝากใหม่นะคะ